กระเทียมแล้วเป็นผักด้วยเวลากินนะคือ มันร้อนยิ่งกว่าไอเม็ดกระเทียมอีกนะ ที่เราปอกกระเทียมกันนะแต่อันนี้คือเป็นผัก แต่เวลาเอามากินกับน้ำพริกคือตอนแรกยังไม่กินนะพอหลังๆมาชอบมาก มันเผ็ดร้อนปากอะยิ่งกว่าต้นหอมอีกทุกคน อันนี้คือลีกนี่ก็คือต้นกระเทียมนี่รู้เปล่าว่าต้นอะไร มันจะออกเอ่อรสออกรสชาติเปรี้ยวๆนะคะ เป็นผัก นี่ยังอ่านถูกอ่านผิดน่าจะแบบรูทบัตรแล้วก็นี่คือลีกนี่ก็คือต้นกระเทียม ต้นกระเทียมแล้วเป็นผักด้วยเวลากินนะคือ มันร้อนยิ่งกว่าไอเม็ดกระเทียมอีกนะ ที่เราปอกกระเทียมกันนะแต่อันนี้คือเป็นผัก แต่เวลาเอามากินกับน้ำพริกคือตอนแรกยังไม่กินนะพอหลังๆมาชอบมาก มันเผ็ดร้อนปากอะยิ่งกว่าต้นหอมอีกทุกคน อันนี้คือลีกนี่ก็คือต้นกระเทียม เนี่ย อันนี้กิโลละสามเหรียญ ก็ไม่ได้แพงมาก แต่ว่าต้นหอมอะตอนแรกยังนึกว่าต้นหอมมันเผ็ดแล้วนะ มันก็ไม่ได้เผ็ดมาก อันนี้เหมือนแครอทเล็กๆอ่ะ ไว้เขาเอาไว้แกงจืดนะ เป็นลูกอันเล็กๆเองอันนี้ อย่างอื่นใหญ่หมด อย่างอื่นใหญ่หมด ช่วงนี้ที่นี่อากาศเริ่มหนาวอีกแล้วทุกคนพอเริ่มมีนา อากาศหนาวอีกแล้ว เดินเข้ามาซื้อผักยังเย็นเยือกเลยเนี่ย มันอยู่ในต้องช่องช่องแช่เย็นเลย อันนี้ต้นอะไรอ่ะ มันบ้านเรายังไม่รู้จักอ่ะนี่ต้นอะไรอ่ะ เดี๋ยวไปถามเพื่อนอีกทีไม่รู้ แต่ที่ชอบกินก็นี่ถั่วลันเตาแต่แพงมากอ่ะ กิโลตั้งยี่สิบเจ็ด บางครั้งเอาไปแค่ขีดเดียวผัดครั้งเดียว แต่แพงมาก